พระเกจิดังเผย น้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่แม่ฮันนี่ศรีอีสานมาเกิด แต่น้องคือบุคคลนี้ที่สวรรค์ส่งมา พระอาจารย์ดังในแถบจังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกมาทำนาย เปิดตำราทำนายดวงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ท่านบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่แม่ฮันนี่มาเกิด แต่น้องอุ๋งอิ๋งคือคนคนนี้ ท่านพระอาจารย์นะคะ ท่านจำวัดอยู่ที่วัดดังแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านได้ออกมาเปิดเผย ข้อมูลกับช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋ง ท่านบอกว่า ท่านได้เปิดตำราโหราศาสตร์ดูแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่แม่ฮันนี่มาเกิด ท่านเคยโทรหาซอนุชและบอกกับซอนุชว่าเด็กคนนี้เนี่ยต้องการผู้สนับสนุน เด็กคนนี้เป็นคนที่มีบุญวาสนาเยอะ และจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริง แบบเต็มตัวจริงๆ ช่วงนั้นนะคะ จะมีคนต้องการน้องมากมาย เพราะน้องเนี่ยกำลังดังขึ้น พระอาจารย์ก็ได้บอกกับซอนุชว่า รับน้องเป็นบุตรบุญธรรมแล้ว อย่าปล่อยให้น้องหนีไปไหนนะ ซอนุชก็บอกว่าไม่ให้น้องไปไหนหรอก ก็จะดูแลเหมือนลูกคนหนึ่งนะคะ พระอาจารย์บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ใช่แม่ฮันนี่ พระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์ดูแล้วเห็นแล้วว่า ที่ไปเกี่ยวกับแม่ฮันนี่เนี่ยไปเกี่ยวเรื่องอะไรกับแม่ฮันนี่ และไปเกี่ยวเนื่องเรื่องอะไรกับซอนุชกับบอสโจถึงได้มาอยู่ด้วยกัน วันนั้นอาจารย์สนชัยก็อยู่ที่พระอาจารย์อยู่ที่น้องเกี่ยวกับแม่ฮันนี่ก็คือ แม่ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ยเขาได้เสียชีวิต ตอนช่วงที่แม่ฮันนี่เนี่ยกำลังดังมาก แล้วน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ และเป็นคนที่มีสายบุญ น้องอุ๋งอิ๋งมีสายบุญจากสายบุญพญานาคค่ะ บุญจากสายพญานาค น้องอุ๋งอิ๋งสมัยเป็นพญานาค น้องทำบุญอย่างหนัก น้องทำบุญเยอะมาก ทำบุญแบบเยอะมากๆ พระอาจารย์บอก ตั้งแต่ก่อนที่น้องจะได้เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ตั้งแต่น้องเป็นพญานาค เป็นสายบุญเชื้อสายพญานาค น้องก็หมั่นทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ ใส่บาตร ทำทานอยู่ตลอดเวลา เพราะตอนน้องเสียชีวิตจากการเป็นพญานาค น้องก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ น้องมีสายธรรมต่อแม่ฮันนี่ในอดีตชาติ คือน้องเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นหลานของแม่ฮันนี่ค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นหลานของแม่ฮันนี่ พระอาจารย์บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นหลาน เป็นลูกของลูกแม่ฮันนี่ในอดีตชาติ น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้เป็นแม่ฮันนี่มาเกิด แต่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเชื้อสายของแม่ฮันนี่ เนื่องจากเป็นหลานของแม่ฮันนี่ และเป็นลูกของลูกแม่ฮันนี่นะคะ เขาก็เลยมาเกิดเนาะในอดีตชาติน่ะ แล้วมาเกิดชาตินี้เขาก็ไม่ใช่แม่ฮันนี่มาเกิด ทางเบื้องบนเนี่ยได้ปล่อยให้นางฟ้าอุ๋งอิ๋ง ก็คือได้ปล่อยนางฟ้าอุ๋งอิ๋งมาเกิด เพราะว่าอะไร พระอาจารย์บอกว่า เพราะเขาให้ออกมา ให้ลงมาเนี่ย เพราะทางเบื้องบนให้น้องอุ๋งอิ๋งลงมาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ต่อจากแม่ฮันนี่ค่ะ ที่เบื้องบนท่านสั่ง ท่านส่งน้องอุ๋งอิ๋งลงมา จากน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ ท่านส่งลงมาเพื่อสืบสานวัฒนธรรม ต่อจากแม่ฮันนี่ แต่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนมีสายบุญสายพญานาค ยิ่งถ้าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ลงมาเกิดในชาตินี้แล้ว ยิ่งถ้าน้องได้ไปทำบุญ ให้ทาน สวดมนต์นั่งสมาธิที่วัด พระอาจารย์บอกว่า น้องจะดังและรุ่ง รุ่งมากๆ และคำพูดวาจาของน้องจะศักดิ์สิทธิ์มาก นี่คือคำพูดของพระอาจารย์นะคะ ที่ท่านได้บอกไว้ว่าถ้าชาตินี้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยยิ่งได้ไปทำบุญ ไปนั่งสมาธิ ไปทำทานภาวนาอยู่วัด น้องอุ๋งอิ๋งยิ่งจะรุ่งจะรวยกว่านี้ และคำพูดวาจาของน้องจะศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าน้องเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นนางฟ้าจุติลงมาเกิด น้องมาจากชั้นดุสิต พระอาจารย์ท่านบอก พระอาจารย์ท่านบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นนางฟ้าจากชั้นดุสิตลงมาเกิด เพื่อสืบสานวัฒนธรรมต่อจากแม่ฮันนี่ สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับแม่ฮันนี่คืออะไร พระอาจารย์บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ จะมีสัญลักษณ์ติดตัว ที่บ่งบอกว่าเกี่ยวข้องกับแม่ฮันนี่ก็คือ มือของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ มันคือมือของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะว่ามือเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่าน้องเกี่ยวข้องกับแม่ฮันนี่ ส่วนคนที่บอกว่าเป็นแม่ฮันนี่มาเกิดเนี่ย พระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ใช่ ในอดีตชาติ น้องเป็นหลานของแม่ฮันนี่นะคะ และน้องเป็นนางฟ้าจุติลงมาเกิด และในอดีตชาติ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนทำบุญเยอะมาก ทำบุญหนักสักใหญ่ ทำบุญมาเยอะ เขาเลยมาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ต่อจากแม่ฮันนี่ มาช่วยเหลือคน มาทำให้คนได้มีอยู่มีกินเพิ่มมากขึ้น ที่เบื้องบนให้น้องลงมา น้องก็ไม่อยากลงมาค่ะ เพราะการที่น้องเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์น่ะ ก็ดีอยู่แล้ว แต่เบื้องบนท่านส่งน้องลงมาเนี่ย ท่านอยากให้น้องมาโปรดคนที่กำลังทุกข์ยาก อยากให้น้องมาทำบุญต่อนะคะ แล้วก็มาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ต่อจากแม่ฮันนี่ที่เขาได้ทำไว้ นั่นแหละพระอาจารย์บอกว่าที่คำทำนายเนี่ย ขอให้ญาติโยมทั้งหลายว่าไม่ดราม่า FC อย่าดราม่า ท่านพระอาจารย์บอกว่า ท่านทำนายจากตำราโหราศาสตร์ เปิดตำราทำนายดวง แล้วมันออกมาแบบนี้จริงๆ ท่านไม่ได้อุตริ ท่านไม่ได้คิดไปเอง หรือมโนขึ้นมาเอง แต่ท่านทำนาย แบบไล่ปีไล่เดือน ไล่ตามตำราแล้ว เห็นออกมาแบบนี้ค่ะทุกคน ตามตำราที่เขาดูกัน และท่านบอกว่า ท่านพระอาจารย์บอกว่าต่อไปนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งจะดังแบบนี้ไปตลอด และดังขึ้นเรื่อยๆ และดังมากๆ และจะดังเป็นราชินีหมอลำ คล้ายๆกับคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เลยก็ว่าได้ ท่านพระอาจารย์บอกว่าต่อไปนะคะ ในอนาคตภายภาคหน้า น้องจะดังเป็นราชินีหมอลำ เทียบเท่าคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ และถ้าน้องดังแล้วนะคะ น้องจะไม่มีทาง ทิ้งพ่อโจแล้วก็แม่นุช เพราะน้องเนี่ยจิตใจของน้องผูกพันกับพ่อโจและแม่นุชมาก และน้องรู้ว่าพ่อโจเนี่ยกับแม่นุชเนี่ยเป็นคนให้โอกาสน้อง ให้น้องได้มีวันนี้ น้องเป็นคนที่พื้นฐานจิตใจเป็นคนที่กตัญญูมาก เป็นคนที่รักผู้มีพระคุณมาก น้องดังแล้ว น้องจะไม่มีทางทิ้งพ่อโจค่ะ และน้องจะยิ่งดังไปกว่านี้ และน้องจะพาคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดังไปมากกว่านี้อีกค่ะทุกคน นี่คือคำทำนายที่ท่านพระอาจารย์จากจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ท่านพระอาจารย์ดังที่ท่านจำวัดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ท่านได้ออกมาพูดให้เราได้ฟังกัน เป็นคำทำนายที่ท่านเปิดตำราทำนาย ไล่เดือนไล่ปีนะคะ ท่านก็เลยอยากเอามาพูดให้เราฟัง ดิฉันก็เลยนำเรื่องราวที่พระอาจารย์พูดถึงนี้มาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะดิฉันก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง และติดตามผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอด และก็คิดว่าเด็กคนนี้มีอะไรที่ไม่ธรรมดา มีอะไรมากกว่าที่เราเห็น และคำพูดของน้องมันศักดิ์สิทธิ์และเป็นจริงทุกคำพูดจริงๆ นี่แหละค่ะ ก็เลยเอามาเล่าสู่ให้ทุกคนฟังนะคะ หลังจาก FC ของน้องอุ๋งอิ๋งได้ฟังคำทำนายนี้แล้วนะคะ ต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันดังนี้ค่ะ เบื้องหลังความโด่งดังความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งคือบุญ ต้องมีกำลังบุญมากพอ ถึงจะโด่งดังมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาขนาดนี้ คนบุญน้อยกำลังบุญไม่พอ ถึงเก่งเสียงดีร้องดี ก็ไม่ดังมีอยู่มากมายหลายคน เป็นไปตามคำสอนทางพุทธศาสนาครับ น้องไม่ได้เป็นใครมาจากไหนหรอก เป็นคนธรรมดานี่แหละ น้องใช้ความสามารถล้วนๆ น้องอุ๋งอิ๋งก็คือตัวน้องเอง น้องมีพรสวรรค์ และน้องมีความสามารถตั้งหากล่ะ ไม่มีใครมาเกิดเป็นใครหรอกครับ แต่น้องเขามาถูกจังหวะ มาถูกช่วงเวลา และเขามีความสามารถของตัวเขาเอง โดยทุกคนจะมีช่วงโอกาสเสมอ อยู่ที่ว่าคุณจะทำมันไหม ถ้าไม่คิดจะทำอะไรเลย ก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ อดีตคืออดีต ปัจจุบันคือปัจจุบันค่ะ น้องผ่านบททดสอบมามากครับ 1. เรื่องครอบครัว 2. เรื่องพ่อ 3. ความยากจน และน้องฝึกฝนร้องเพลงตลอด